ธรรมศาสตร์ Metaverse เนี่ยจะเป็นแคมปัสที่ห้าของเราชุมชนต่างๆเนี่ยต้องการที่จะ
ม
showcase สินค้าให้กับผู้ใช้แพลตฟอร์มซึ่งเราเชื่อว่าจะมีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถมาเข้าร่วมจับจองพื้นที่ในธรรมศาสตร์ Metaverse นะครับเพื่อที่จะเปิดร้านค้า
อืม
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล
สู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า กับแอดตรงงานหันวิไลค่ะ วันนี้ค่ะเรื่องที่น่าสนใจยิ่งเลยนะคะ ในโลกของ Metaverse นะคะ ซึ่งบางคนก็พูดเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ ที่บอกว่า เป็นนะคะอะไรนะคะ เป็นโลกที่เรียกว่าจักรวาลนฤมิตใช่ไหมคะ อันนั้นคือที่เขาแปลเป็นไทยนะ แต่ว่าพูดเป็น Metaverse เนี่ยจะเข้าใจมากกว่า แล้วก็ธรรมศาสตร์เนี่ยนะ ก็กำลังที่จะ เข้าสู่โลกของ Metaverse นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะว่าเอ๊ะจะทำอะไรอย่างไรในโลกของ Metaverse ในเรื่องของการศึกษานะ แต่ว่าแน่ๆทางอาจารย์บอกว่าจะแปลง ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยนะคะ จะมีการขึ้นไปสร้างบนโลก Metaverse นะ มีความน่าสนใจมากๆเลยนะเรื่องนี้นะ ธรรมศาสตร์ Metaverse จะเป็นอีกก้าวหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในโลกการศึกษายุคดิจิทัลค่ะ เราจะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรสุรัตน์ ธีรคาภิบาล รองอธิการบดีฝ่ายบริหารท่าพระจันทร์และวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนี้อาจารย์ท่านอยู่ในระบบซูมเราแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับดรนงนาถครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะค่ะก็วันนี้อยากจะให้อาจารย์ช่วยฉายภาพเรื่องการเรียนรู้ในอนาคตที่เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะอาจารย์ค่ะ ช่วยวัด ภาพให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับคือจริงๆแล้วในเรื่องของการศึกษานะครับในยุคอนาคตเนี่ยเราเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยนะครับเราจะเห็นว่าสำหรับการศึกษาเนี่ยตัวปริญญาจะมีคุณค่าน้อยลงนะครับแล้วคน
อ้าวเหรอคะ อ๋อว่า
คนก็จะมีเน้นในเรื่องของ competency based
เอ๊ะเกี่ยวกับบางคน ไม่ไปรับปริญญาหรือเปล่า <laughs> ไม่ไปรับ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> น่าน่าจะไม่ใช่ตรงนั้นโดยตรงอะนะครับแต่ว่าคนจะเน้นไปเรื่องของตัว
ค่ะ ค่ะ
competency base มากกว่าก็คือว่า
อ๋อ
จบไปแล้วเนี่ยทำอะไรเป็นนะครับเพราะว่า
อ่ามีความสามารถแค่ไหนนะคะทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับก็จะเน้นในเรื่องของทักษะนะครับเพราะว่าเอ่อณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีงานใหม่ๆมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับเพราะฉะนั้นพอเกิดตรงนี้ขึ้นเนี่ยตัวปริญญาที่ยึดติดกับเอ่อตัวปริญญาในรูปแบบเก่าก็จะมีความเอ่อสำคัญน้อยลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเราเห็นว่าเราต้องไปเน้นเรื่องของตัวทักษะเนี่ยสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นก็คือการเรียนรู้เนี่ยเราควรจะเน้นตัว lecture base ให้น้อยลงนะครับไปเน้นในเรื่องของ workshop base
ค่ะ
project base ให้นักศึกษานั้นสามารถได้ลองทำนะครับยิ่งถ้าเกิดได้ลองทำในสถานที่จริงได้ฝึกจริงๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถใช้งานได้ตอบโจทย์โลกของเราที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วครับ
ค่ะ อืมค่ะการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่นี้น่าจะเรียกว่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจยิ่งนะคะแม้อยากจะกลับไปเรียนธรรมศาสตร์ปีหนึ่งใหม่เลยทีเดียวนะคะอาจารย์คะอาอาจารย์ได้ฉายภาพให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เห็นภาพเลยนะคะว่าโอ้มันเปลี่ยนไปเยอะการเรียนนอกนอกห้องเรียนนะที่ไม่ใช่แค่เลคเชอร์นี่มันจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะอ่ะก็เลยบอกว่าทางธรรมศาสตร์เนี่ยจะมีพื้นที่เป็น sandbox ใช่ไหมคะอันนี้แหละที่จะเป็นรูปธรรมว่าจะรองรับ เป็นกลุ่มสตาร์ทอัพอะไรแบบนี้ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วทางธรรมศาสตร์โดยท่านอธิการนะครับแล้วก็ท่านรองวิชาการเนี่ยก็ได้มีนโยบายนะครับที่จะสนับสนุนในเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับซึ่งเราเชื่อว่านักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยก็มีความใฝ่ฝันอยากเป็นผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอยากเป็นเถ้าแก่แล้วไม่อยากเป็นลูกจ้างใครนะสมัยนี้เนี่ย ค่ะ
ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องมีเวทีนะครับให้เขาเนี่ยได้แสดงความคิดแนวคิดทางธุรกิจหรือว่าแนวคิดเรื่องของสิ่งที่ไปช่วยเหลือสังคมในรูปแบบใหม่ๆออกมานะครับเราก็เลยมีการจัดโครงการที่เราเรียกว่า
อืม
เอ ที เอ Sandbox นะครับก็จะเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงแล้วเราก็จะมีการ
ค่ะ
partner นะครับกับไม่ว่าจะเป็น
อาจารย์คะเอส ดี เอส หมายถึงแปดสิบแปด Sandbox เลยเหรอคะโอ
แปดสิบแปด ใช่ครับ
้
ครับ
ทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ
ส่วนหนึ่งก็เพื่อฉลอง
ค่ะ
แปดสิบแปด ปีธรรมศาสตร์นะคะเราก็เลยต้องการที่จะสร้างสตาร์ทอัพเนี่ยอย่างน้อย
อ๋อ
แปดสิบแปด เอ่อ เจ้าด้วยกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราจะมี partner นะครับเข้ามาร่วมเป็น mentor นะครับร่วมสร้างไอเดียกับเอ่อทั้งนักศึกษาทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนโดยทั่วไปนะครับอันนี้เป็นระบบเปิดนะครับแล้วก็จะมีการ
อืม ค่ะ
partner กับ วี ซี มาช่วยร่วมลงทุนมีการแข่งขัน hackathon
อือหือ วี ซีคือ Venture Capital นะก็คือบริษัทที่จะมาร่วมทุนนะคะค่ะค่ะอาจารย์ต่อเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีการแข่งขัน hackathon นะครับสุดท้ายเนี่ยเราต้องการที่จะมีรางวัลเพื่อให้เขาต่อยอดธุรกิจตรงนี้นะครับเพื่อให้สุดท้ายเนี่ยเติบโตไปเป็นยูนิคอร์น
อ๋อ มีเงินมีเงินแจกด้วยนะคะ ธรรมศาสตร์มีเงินแจกด้วยเหรอคะหรือว่าต้องกู้
เอ่อน่าจะเป็นการลงทุนนะครับเพื่อเพื่อไปต่อยอดธุรกิจตรงนั้น
<laughs> อ่าลงทุน
นะครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้พอเราเห็นตรงนี้ครับเราก็ประกอบกับการที่เราเนี่ยก็ต้องการให้เด็กฝึกจริงๆนะครับแล้วด้วยเรื่องของ
นะคะ
Metaverse ซึ่งก็คือเป็นโลกเสมือนนะครับเราก็เลย
อืม
มีโครงการครับซึ่งเดี๋ยวจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะครับก็คือมีการ เอ่อเปิดแคมปัสที่ห้านะครับที่เรียกว่าธรรมศาสตร์
อ่ะ
Metaverse ขึ้นนะครับ
ธรรมศาสตร์ Metaverse นะคะ เป็นศัพท์ใหม่ที่เพิ่งจะมาพูดในรายการและรายการอื่นๆน่าจะไม่เกินสามรายการนะคะอาจารย์ถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากมากเลยนะสำหรับธรรมศาสตร์ Metaverse เนี่ยนะคะ คือบอกว่ามีแคมปัสหลายแคมปัสใช่ไหมคะ ก็คือมีแคมปัสที่ไหนบ้างนะคะ
ณ ปัจจุบันเนี่ยครับธรรมศาสตร์เรามีที่ท่าพระจันทร์นะครับ มีที่รังสิต มีที่พัทยา
ค่ะ
แล้วก็มีที่ลำปาง เพราะฉะนั้นธรรมศาสตร์ Metaverse เนี่ยจะเป็นแคมปัสที่ห้าของเรานะครับเพื่อจะ
อืม แคมปัสที่ห้า
อ่าใช่แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ คือแทนที่จะไปเปิดที่จังหวัดใดๆไม่ต้องละ ก็คือมาเปิดบนโลกใบใหม่โลกเสมือนที่ว่าเป็น Metaverse นี่นะคะ โอเค อ่าเอาเป็นว่าเป็นแคมปัสที่ห้าอาจารย์เล่าต่อเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งซึ่งเอ่อแคมปัสธรรมศาสตร์ Metaverse เนี่ยเรามองว่ามันมีประโยชน์มากมายนะครับถ้าเราเอ่อดูเรื่องของ
เออ
Metaverse เนี่ยมันทำให้เอ่อ ผู้ใช้งานนะครับสามารถเข้าไป immerse ก็คือเข้าไปอยู่ในโลกเสมือน ได้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะ enhance ตัวประสบการณ์ที่เขามีแทนที่จะเข้าไปในโลกเสมือนอย่างทุกวันนี้เราก็เข้าโลกโซเชียลซึ่งก็เป็นโลกเสมือนนะครับแต่เราต้องดูผ่านจอมือถือ
อืม ค่ะ
แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะใส่แว่นนะครับมีตัวจอยแล้วก็เข้าไปอยู่ในนั้นได้จริงๆมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะนะคะค่ะอาจารย์คะแล้วแผนการที่บอกว่าจะแปลงท่าพระจันทร์เนี่ยนะหลายท่านเนี่ยที่เป็นกลุ่มคนฟังรายการเนี่ยหลายท่านก็เรียนธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนาะถ้าเป็นคนรุ่นแบบประมาณเท่าไหร่อ่ะสี่สิบเอาห้าสิบอะไรอย่างนี้นะก็ต้องเรียนท่าพระจันทร์แหละแล้วอยากให้อาจารย์แบบพูดให้เห็นภาพเลยนะว่าแบบธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยแบบจะไปอยู่บนโลกเสมือนเนี่ยแบบไปอยู่ยังไงทำไงอาจารย์บอกว่ามีโครงหมดแล้วไม่ใช่เหรอคะตอนนี้
ต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นแคมปัสที่ห้าเลยนะครับซึ่งไปอยู่ไปอยู่ในโลก
ค่ะ ใช่ใช่
Metaverse นะครับซึ่งแคมปัสที่ห้าเนี่ยเราก็คิดว่าในระยะยาวเนี่ยจะมีการเชื่อมต่อของทั้งสี่แคมปัสนะครับตั้งแต่ท่าพระจันทร์รังสิตลำปางแล้วก็พัทยาด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า
ซึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยไม่ว่าเราไปเปิดแคมปัสที่ไหนอะครับตึกที่เป็น signature อัตลักษณ์ของเราเลยนะครับก็คือตึกโดมนะครับซึ่งเป็นตึกบริหาร
แม่โดมนะค่ะอ่าต้องมีโดมอ่า
แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเปิดตัวที่เราวางแผนกันไว้ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยครับเราก็จะมีการ
ค่ะ
สร้างตึกโดมนะครับ สร้างตึกโดมที่ห้านะครับในโลก Metaverse ของเรานะครับนอกจากตึกโดมนั้นเนี่ยครับ
โอ้ ค่ะค่ะ
เราก็มีการวางแผนมากมายนะครับที่เราต้องการที่จะให้เกิดในโลก Metaverse ไม่ว่าจะเป็นตึก เอ ดี เอ Sandbox นะครับอย่างที่ได้เรียนไปเนี่ยเราต้องการมีแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้เกิดสตาร์ทอัพเนี่ยเราก็จะมีตึก
อ่าฮะ ค่ะ
เอ เอ Sandbox ข้างในจะมีเวที Pitching ให้นักศึกษาสามารถเข้าไปในโลกเสมือนสร้างตัวอวตารนะครับแล้วก็ไป
อืม
pitch ไอเดียตัวเองโดยเราก็จะชักจูงนะครับ
โอ้ ค่ะ
นักลงทุน mentor ทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยครับเรามีการพูดคุยกับมหาวิทยาลัยทั้ง
ค่ะ
ในอิสราเอลซึ่งเป็นผู้นำทางด้านสตาร์ทอัพเลยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มหาวิทยาลัยทางด้านรัสเซียเนี่ยจะเข้ามานะครับร่วมแลกเปลี่ยนไอเดียร่วมลงทุนในตัวโมเดลสตาร์ทอัพใหม่ๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีในส่วนที่จะเป็นเรื่องของแหล่งการเรียนรู้นะครับซึ่งแน่นอนตึกโดมเนี่ยนะครับที่เป็นตึกอนุรักษ์ของเราเนี่ยมีคุณค่าทั้งต่อมหาวิทยาลัยแล้วก็ของระดับชาตินะครับเราก็มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานเราก็จะเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ทางด้านวัฒนธรรมด้านประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้คนที่ต้องการเข้ามาเยี่ยมเยียนตึกโดมในโลกเสมือนเนี่ยสามารถใส่แว่นแล้วก็เข้าไปอยู่ในตึกโดมพร้อม ย้อนอดีตเวลาตั้งแต่ในอดีตว่าตึกโดมมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรแล้วมีความสำคัญต่อการพัฒนาของประเทศชาติของเรามาอย่างไรในโลกเสมือนได้
อ๋อคือโลกเสมือนเนี่ยก็คือสามารถย้อนอดีตได้
ใช่ครับ
เราก็สร้างย้อนอดีตเมื่อแปดสิบแปดปีที่แล้วอะไรก็ได้หมดเลยอ่าในใครที่ใครที่บอกว่าเกิดไม่ทันเนี่ยไม่ต้องพูดคำนี้แล้ว
ใช่ครับ
นะคะ <laughs> สามารถจะเข้าไปดูในโลก Metaverse ได้เลย เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นแหล่งเรียนรู้บนโลก Metaverse นะที่เรียกว่าธรรมศาสตร์เองก็บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทยเราไว้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะที่คนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นในโลก Metaverse ที่บอกว่าธรรมศาสตร์ Metaverse เนี่ยจะมีสิ่งเหล่านี้หมดเลยนะคะอาจารย์โอ้โหน่าตื่นเต้นมากๆเลยแล้วไงต่อคะ
ครับเอ่อซึ่งซึ่งเราคิดว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งเป็นประโยชน์หลักๆของตัว
ค่ะ
Metaverse เนี่ยครับก็คือเรื่องของ experience นะครับเอ่อเราคิดว่าเมื่อ
ค่ะประสบการณ์ ค่ะ
เราสามารถสร้างอวตารแล้วเข้าไปอยู่ได้จริงๆเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราสามารถสัมผัสได้จริงๆว่าในยุคต่างๆนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือครับธรรมศาสตร์เนี่ยเราร่วมกับชุมชน
อืม
ผลิตสินค้าพัฒนาสินค้าขึ้นมามากมายนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนตรงนี้ก็มีหลายโครงการเลยครับเช่นทางคณะสหวิทยาการของเราเนี่ยครับวิทยาลัยสหวิทยาการเนี่ยมีการเข้าไปร่วมชุมชนพัฒนาผ้าไทยเนี่ยก็สามารถนำมาอยู่ใน
อ่าฮะ
Metaverse นะครับเราจะเปิดมีการร้านค้าออนไลน์ซึ่งตัวร้านค้าเนี่ยเมื่อซื้อแล้วเนี่ยสามารถนำผ้าซิ่นที่มีคุณค่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปใส่ในตัวอวตารของเรานะครับ
โอ
ใน้ในตัว
ค่ะ
Metaverse เองและก็จะมีบางส่วนเนี่ยสามารถที่จะส่งไป
อืม
เป็นผ้าจริงๆเนี่ยให้กับผู้ใช้งานเนี่ยที่บ้านได้ด้วย
อ๋อ
นะครับเป็น Dual Channel ซึ่งอยู่
หมายความว่า
merge รวมกัน
อวตารเป็น อวตารเป็นใส่ชุดไทยผ้าไทยสวยงามโลกจริงเนี่ยตัวจริงเนี่ยเราก็แต่งแบบในอวตารได้
ใช่แล้วครับ
โอ้โห ว้าวมากๆเลยนะคะอาจารย์อันนี้ก็คือเรา
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันจะเป็นการเชื่อมโยงนะครับระหว่าง
เออเชื่อมโยงสองโลกเลยอ่า
ถูกต้องครับนะครับแล้วแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นการเปิดโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชุมชนต่างๆซึ่งเป็นอันนี้เป็นหัวใจของธรรมศาสตร์อยู่แล้วเพราะว่าเราก็เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชนนะครับมันถ้าชุมชนต่างๆเนี่ยต้องการที่จะโชว์เคสสินค้าให้กับผู้ใช้แพลตฟอร์มซึ่งเราเชื่อว่าจะมีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถมาเข้าร่วมจับจองพื้นที่ในธรรมศาสตร์
อ่า
Metaverse นะครับเพื่อที่จะเปิดร้านค้าเนี่ยแล้วเป็นในรูปแบบของ
อืม
Dual Channel ก็คือขายทั้งใน Metaverse แล้วก็ขายทั้งในโลกจริงได้เลย
โอ้ เขาเรียกว่ามีครบเลยนะเรื่องของการศึกษาเรียนรู้เรื่องชุมชนสังคมประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องของ business เรื่องธุรกิจ การค้า เอ่อเป็น e-commerce อะไรไปบนนั้นหมดเลย โอ้โหซึ่งมันก็จะแบบว่ามันจะวิเศษ
ครับ
<laughs> ดูแล้วแบบว่ามันจะเป็นอะไรที่มันดูวิเศษมากๆเลยนะมัน Amazing มากๆเลยนะอาจารย์ขานะคะอ่ะแล้วก็คือย้อนกลับไปคือวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยหมายถึงว่าบนโลกของเอาเอ่อตัวธรรมศาสตร์เมตาเวิร์สเนี่ยเราจะเห็นโดม โดมเนี่ยจะจะจะขึ้นเลยเหรอคะอาจารย์คะอาจารย์พอจะมีรูปไหมคะอยากเห็นจังเลย เดี๋ยวอยาก
<laughs> อันนี้ต้อง <laughs> อันนี้ต้องรอต้องรอวันที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นวัน ดีเดย์ ของเรานะครับ
อ่านะคะก็อีกไม่กี่วันเองนะอีกครึ่งเดือนเองค่ะอ่า
ผมผม ครับ ผมผมเชื่อว่าตัว
ค่ะอาจารย์
Metaverse ตัวนี้ครับเมื่อเรามาปรับให้มันเข้ากับการศึกษาเข้ากับการเรียนรู้นะครับเข้ากับเอ่อเอ่อสิ่งที่เอ่อนักศึกษายุคปัจจุบันนะครับต้องการเนี่ยเราคิดว่าการเรียนรู้เนี่ยจะเกิดขึ้นในระดับเอ่อ
ค่ะ
experience ที่ดีขึ้นเราเชื่อว่ามันจะดีกว่าออนไลน์เราเชื่อว่ามันจะดีกว่า
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
on-site นะครับเพราะว่าในตัวธรรมศาสตร์
อืม
Metaverse เองเนี่ยแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเราก็จะมีตึกที่เป็นตึกที่ทำการเรียนการสอนนะครับแต่จะเป็นการเรียนการสอนในยุคใหม่ซึ่งเน้นตัวการพัฒนาทักษะนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับณปัจจุบันถ้าเกิดเราต้องการที่จะเรียนผ่าตัด
อืม ค่ะ ค่ะอ่า
แทนที่เราจะเรียนรู้แบบออนไลน์ก็คือดูคลิปใช่ไหมครับว่าผ่าตัดอย่างไรแทนที่เราจะเรียนรู้ในชีวิตจริงแบบ
ใช่ใช่ ค่ะ
on-site เช่นเราอาจจะมีตัวอย่างมีครูใหญ่นะครับแล้วก็มีคนเข้าไปทดลองผ่าตัดเนี่ย
อือฮึ
ด้วยตัว
ค่ะ
Metaverse เองเนี่ยเราสามารถสร้าง simulation ขึ้นมาแล้วให้นักเรียนหรือผู้เรียนรู้เนี่ยเข้าไป
อืม
แล้วก็ทำการผ่าตัดจริงๆในโลกนั้น นะครับ
โอ้
ทุกคนก็
ผ่าตัดจริงๆเลยโอ
ทุกคนก็จะสามารถที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้นะครับ
้
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำด้วยในสังคม เพราะว่าเราจะเห็นว่าเมื่อเรามีแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มที่ open แบบนี้นะครับการเข้าถึงความรู้
ค่ะ
การเข้าถึงการเอ่อเรียนรู้พัฒนาทักษะเนี่ยก็จะเปิดกว้างขึ้นนะครับซึ่งสิ่งจริงๆแล้วสิ่งเดียวที่ทุกคนจะต้องมีในการเข้า
โอ้ค่ะค่ะ
Metaverse เนี่ยก็คือชุดแว่น
อืม
แล้วก็เครื่องมือที่เป็นจอยเท่านั้นเอง
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ตกอยู่ราคาประมาณแถวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ
อีกหน่อยก็จะมีราคาถูกลงนะคะไม่ต้องห่วงเลยอีกหน่อยก็คงจะเหลือแค่หลักพันแหละค่ะอาจารย์และเริ่มต้นก็จะแพงแบบนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้จะวิเศษกว่าการเรียน onsite แล้วก็ออนไลน์ด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าได้ทำจริงๆเลยเป็นแบบเป็นเหมือนเวิร์กช็อปจริงๆเลยนะนี่แต่ว่าสงสัยนะถามแบบพื้นๆนะคะอาจารย์เผื่อว่าแทนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายท่านที่อาจจะยังไม่ได้แบบลึกซึ้งกับ Metaverse บ้างเนี่ยคือหมายว่านักศึกษาลงทะเบียนเรียน <laughs> จะต้องแบบว่าเรียนเรียนบนโลกนี้คือแล้วยังมีโลกจริงด้วยหรือเปล่าต้องเรียนอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอ่าถามคุณพื้นก่อนค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับคือจริงๆแล้วเนื่องจากตัวธรรมศาสตร์ Metaverse เนี่ยเป็นแคมปัสใหม่ที่เราจะเปิดขึ้นนะครับ
อ่าอ่า
ด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยเราต้องการสร้างให้เป็นต้นแบบเป็น prototype เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้แพลตฟอร์มที่เป็นสตาร์ทอัพหรือว่าแพลตฟอร์มที่เป็นเรื่องของตัว Virtual Museum ที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยครับอันเนี้ยจะเป็นการจำลองในส่วนแรกนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนรู้ที่ท่านดอกเตอร์นงนาถถามเนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้ที่เป็นในรูปแบบของคอร์สสั้นๆเป็นคล้ายๆระบบ
อืม อ๋อ
มูค นะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาทดลองใช้เข้ามาเรียนรู้แต่เนื่องจากพื้นที่ตรงเนี้ยเราตั้งใจนะครับว่าให้เป็นพื้นที่เปิดเนี่ยเราก็เปิดรับนะครับพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาจับจองพื้นที่ในธรรมศาสตร์
อืม
Metaverse สามารถที่จะทดลองนะครับการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ๆสร้างตึกขึ้นมาใหม่นะครับสร้างฟังก์ชันใหม่ๆให้กับพื้นที่นี้แล้วเราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อมีหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนานะครับหลักสูตรที่จะอยู่บนแพลตฟอร์มนี้ต่อไปในอนาคตครับ
อืม อืม อ๋อจะมีหลักสูตรบนแพลตฟอร์มนี้เลยเนาะต่อไปโอ้โหแบบนั่งเรียนที่ไหนก็ได้นะขอให้แบบมีชุดที่จะต้องเข้าไปในโลกนี้นะมีแว่นมีอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเรียนได้ ทุกที่เลยนะทุกที่ทุกเวลาทุกสถานการณ์นะคะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่เอ๊ะมีที่ประเทศอื่นประเทศไหนเขา ทำแบบนี้บ้างหรือยังสำหรับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศคะอาจารย์คะ
เท่าที่ได้ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
หลักๆจะเป็นคอร์สสั้นๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ของเราเนี่ยเราตั้งใจให้เป็น อีกแคมปัสหนึ่งของเรานะครับให้เป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างซึ่งในรูปแบบนี้ก็ก็ยังยังยังไม่เจอนะครับที่เป็นรูปแบบที่เป็นแคมปัสขึ้นมาเลยเราก็เปิด
อืม หมายถึงว่าในในโลกนี้ยังไม่มีใครทำเลยเหรอคะอาจารย์คะ
กิจกรรม เท่าเท่าที่เราหาข้อมูลนะครับเราน่าจะเป็นที่แรกๆนะครับที่ที่เปิดแบบนี้ครับ
อ๋อ โอ้ถือว่าเป็นเป็นเป็นที่แรกถือว่าเป็นเป็นเจ้าแรกเป็นมหาวิทยาลัยแรกนี่แสดงว่าต่างประเทศหมายถึงว่านักเรียนจากประเทศจีนจากยุโรปอเมริกาอะไรก็เข้ามาเรียนได้หมดเลยสิคะอาจารย์
ใช่ครับสามารถเข้าถึงได้จากจากทั่วโลกนะครับเนื่องจากมันเป็นระบบที่เป็น virtual แล้วก็อยู่ใน cloud นะครับแล้วอย่างที่ได้เรียนครับ ด้วยจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์เนี่ยเราต้องการเปิดให้เป็น open platform อยู่แล้วนะครับก็อยากอยาก ก็รบกวนใช้ช่องทางนี้นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เลยว่าเราเปิดรับนะครับพร้อมที่จะร่วมมือนะครับจับมือกับพันธมิตรหลากหลายรูปแบบเพื่อให้พื้นที่ตรงเนี้ยเกิดการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ๆสร้างสตาร์ทอัพใหม่ๆครับ
อืม อืมก็คืออีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าต่อไปเนี่ยมันก็คือแบบ มันเป็นโลกที่ใครๆในในโลกใบนี้ในโลกทั้งโลกเราเนี่ยก็สามารถที่จะมาจอยในใน Metaverse อันนี้ได้เลยนะคะโอ้ซึ่งก็คิดไกลมากๆเลยนะคะอาจารย์ต้องแบบมีเงินลงทุนอะไรเยอะแค่ไหนคะสำหรับโปรเจกต์นี้คะแคมปัสที่ห้าเนี่ยค่ะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเราเราเน้นในรูปแบบของการร่วมมือเป็นหลักนะครับเราเชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆแห่งเนี่ยมีโน้ตฮาวอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการที่จะทำให้
อ๋อ
Metaverse เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องอาศัยการบูรณาการ นะครับยกตัวอย่างเช่นตัวตึกโดมที่เราจะ
อืม
raise ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นเป็นโดมที่ห้าของเราเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากคณะสถาปัตย์นะครับของเราซึ่งแน่นอนมีความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบรูปตึกอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเราผนวกเข้ากับ
อืม
skill set ใหม่ๆเช่นการสร้างภาพ สาม ดี นะครับการมี know how ทางด้าน technical เนี่ยเราก็สามารถที่จะ นำสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วในการทำเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกของ Metaverse ได้
อืมหมายถึงว่าตอนนี้คือทีมงานที่จะมาเนรมิตนะเป็นแคมปัสที่ห้าเป็น ที ยู Metaverse เนี่ยเป็นคนไทยหมดเลยเหรอคะอาจารย์
เอ่อณปัจจุบันนะครับเอ่อคนที่ร่วมสร้างเนี่ยเอ่อก็เป็นชาวธรรมศาสตร์เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีความร่วมมือจากองค์กรภายนอกด้วยแต่ณปัจจุบัน
ค่ะ
partner ของเรายังเป็นคนไทยเป็นหลักนะครับแต่เราก็มีการพูดคุยกับ partner ชาวต่างชาติซึ่งก็จะเข้ามาเนี่ยในรูปแบบของผู้ร่วมใช้งาน นะครับอย่างที่ยกตัวอย่างไปเรื่องของตัว
อืม
Sandbox เองเนี่ยเราเชื่อว่าตัว วี ซี เราก็จะเปิดกว้างนะครับให้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นในยุโรปนะครับในเอเชียหรือว่าในสหรัฐอเมริกาครับ
อืม อ่าแปดสิบ แปด Sandbox เอส ที เอส ที่ว่านี้ค่ะ มีมี Sandbox ในไหนคะที่อาจารย์แบบคิดว่าค่อนข้างที่จะ complete แล้วก็เล่าให้ฟังได้ตอนนี้ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรับสมัครนะครับยังเป็นในช่วงเริ่มต้นก็คือรับสมัครผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการอยู่ครับ
อ๋อ อ๋ออยู่ระหว่างการรับสมัครอยู่นะคะเรียกว่าเป็นโครงการที่อาจจะเริ่มมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ก็จะเป็น follow up ไปเรื่อยๆ แล้วก็โลก ของ ที ยู หรือว่าธรรมศาสตร์ Metaverse เนี่ยเราจะเห็นแบบว่า complete เห็นหมดเลยเนี่ย มันสักประมาณเมื่อไหร่คะอาจารย์คะ
เออเราวางไว้ว่าในเฟสแรกนะครับน่าจะสำเร็จภายในหกเดือน
หกเดือนนับจากเดือนกุมภาพันธ์วันที่
นะครับ
ยี่สิบแปด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ โอ้ค่ะหกเดือนก็นับไปก็คือนะประมาณช่วงนู้นแหละนะครึ่งปีหลังนะคะประมาณนั้นนะคะก็จะได้เห็นกันเลยทีเดียวนะคะถึงเวลานั้นนะเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันอีกแต่ว่าตอนนี้อยากให้อาจารย์ ฝากข้อคิดต่างๆถึงผู้ปกครองถึงว่า คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นอาจจะเป็นเจเนอเรชันก่อนหน้านี้นี่นะคะให้ได้เข้าใจถึงการเรียนรู้ในโลกสมัยใหม่อย่าง Metaverse เป็นต้นเนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับคือจริงๆแล้วผมผมเชื่อว่า เอ่อเด็กสมัยนี้ครับเขาเก่งมากๆนะครับเขาเข้าถึงข้อมูลเอ่อด้วยตัวเขาเองเขามีทักษะที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นนะครับผมมีหลานอยู่ที่บ้านเนี่ยอายุสองขวบเนี่ยสามารถเปิด
แล้วค่ะ
YouTube ดูเองได้นะครับสามารถวิดีโอคอลได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหน้าที่สำคัญนะครับของเราในฐานะผมเป็นตัวอาจารย์นะครับหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยอยากให้สนับสนุนนะครับในสิ่งที่เขาสนใจ
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม
พยายามเสริมสร้างนะครับความแข็งแกร่งให้กับเขานะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้พัฒนาขึ้นไปนะครับในสิ่งที่ในสิ่งที่เขาสนใจแล้วผมเชื่อว่าถ้าเราเปิดกว้างให้เขาเกิดการบูรณาการมากยิ่งขึ้นนะครับอย่าไปตีกรอบว่า
อืม
เขาต้องสนใจในส่วนนี้หรือว่า ในสิ่งที่เขาสนใจอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ฮิตณปัจจุบันนะครับเพราะเพราะว่าเรา ไม่มีทางทราบได้เลยครับว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะมีอาชีพใหม่ๆจะมีทักษะใหม่ๆที่เรา
อ๋อ
ต้องมีเนี่ยอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นก่อนช่วงโควิดเนี่ยถ้าเราบอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมาทำรายการวิทยุเหมือนท่านดอกเตอร์นงนาถกับผมนะวันเนี้ยผ่านระบบซูมเนี่ยก็คงไม่มีใครเชื่อเลย
ค่ะ นึกไม่ออกเลยนะ ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ถ้าวันนั้นเนี่ยเราเราไม่เปิดช่องไว้ว่าเออมันอาจจะต้องมีรูปแบบใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วพอเรารู้ตัวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทันการเสียแล้ว
อืมเหมือนว่าผู้ปกครองนะ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นอีก generation ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยน mindset เหมือนกันนะคะอาจารย์ว่าไหมคะ จะคิดแบบเดิมๆไม่ได้แล้ว
ผมว่าเรื่อง mindset เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย นะครับกับกับการเรียนรู้ในยุคอนาคตนะครับเอ่อผมคิดว่าเอ่อเราอาจจะให้ความสำคัญกับตัว
ค่ะ ค่ะ
process หรือวิธีเนี่ย น้อยลงไปนิดนึงแต่ไปเน้นว่า
อืม
outcome สุดท้ายเนี่ยเมื่อเขาเรียนแล้วเขาจบออกไปแล้วเนี่ยเขาต้องสามารถทำอะไรได้ต้องมีทักษะอะไรต้องมีคุณลักษณะอย่างไรผมว่านั้นน่าจะเป็นหัวใจมากกว่า
อืม
นะครับสำหรับสำหรับการศึกษาในในยุคอนาคต
อื ม อืมนะเรื่องของ outcome ที่เรียกว่าไปทำอะไรได้มีความสามารถอะไรมากกว่าเลยทีเดียวนะซึ่งธรรมศาสตร์ก็เน้นในส่วนนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยว Metaverse เสร็จเมื่อไหร่จะจะเรียนเชิญอาจารย์นะมาพูดคุยแล้วก็เราก็จะเปิดให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นทาง Facebook Live ได้เลยนะอาจารย์แต่ก็ยังไงก็ต้องอาจจะต้องใส่แว่นใส่อะไรก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึงว่าเป็นเรื่องใหม่ว่าเราจะทำยังไงให้คนได้มีโอกาสเข้าใจนะคะวันนี้ก็เรียกว่ามีประโยชน์มากแล้วก็ว้าวมากๆเลยค่ะอาจารย์ที่เราจะได้เห็นโดมเนี่ยอาจจะไปอยู่โลกหนึ่งนะก็คือโลกเสมือนกับโลก Metaverse เนี่ยนะคะก็จะเป็นท่าพระจันทร์แคมปัสเป็นเป็นแคมปัสที่ห้าที่อยู่บนโลก Metaverse ไม่ได้ไปอยู่ที่ชลบุรีไม่ได้ไปอยู่ที่เชียงใหม่นะแต่ไปอยู่บน Metaverse ค่ะโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยนะธรรมศาสตร์คิดไกลมากๆเลยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่มาแชร์เรื่องใหม่ๆเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้ค่ะไว้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่วันนี้ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล